สวัสดีค่ะญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว วันเวลาเนี่ยเดินทางผ่านไป ยังไม่หยุดเลยนะคะ เวลาเนี่ยไม่เคยหยุดเดิน และเวลาเนี่ยก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยเยียวยาหลายสิ่งหลายอย่างได้ และเวลาก็จะช่วยเราที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ ถ้าพูดถึงเรื่องของธรรมะ จุดเริ่มต้นเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี วันที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน และพระมหากัสสปะได้รวบรวมพระอรหันต์ทั้งหมด ห้าร้อย เพื่อที่จะทำการสังคายนาคำสอนของพระพุทธองค์ พวกเราเป็นพุทธมามกะ พุทธศาสนิกชน ถ้าได้เคยศึกษาพระธรรมในพระไตรปิฎก ในพระสูตรต่างๆ ที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงสอนไว้ พวกเราจะซาบซึ้ง ดิฉันเนี่ยยิ่งได้ปฏิบัติ แล้วก็ได้ศึกษาในพระไตรปิฎก เป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาเยอะนะคะ แต่ว่าซาบซึ้ง รู้สึกซาบซึ้ง เมื่อย้อนกลับไปว่า ถ้าเราเกิดทันในสมัยพุทธกาล คือเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา เราจะโชคดีขนาดไหน ที่ได้ฟังเสียงจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ในการสอนธรรม แต่ถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ทัน ในวันนี้เราเกิดทันคำสอนของพระพุทธองค์ที่พระอรหันต์ได้สังคายนาแล้วก็สืบทอดกันมา และที่น่ามหัศจรรย์มากไปกว่านั้น ในสมัยที่พระมหากัสสปะได้รวบรวมพระอรหันต์แล้วก็ทำการสังคายนาคำสอนในพระสูตรต่างๆ คำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนเอาไว้ที่มาเป็นพระไตรปิฎกให้พวกเราได้ศึกษาในปัจจุบันนี้ สมัยนั้นการสังคายนาเนี่ยยังไม่มีการบันทึกเป็นตัวหนังสือ มีการบอกเล่าบอกต่อแล้วก็จำ โดยส่วนของพระสูตรเนี่ย พระอานนท์เนี่ย ได้เป็นคนถ่ายทอด พวกเราได้ฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ คำสอนของพระพุทธองค์ที่ถูกถ่ายทอดมาในช่วงแรก ที่ยังไม่มีการจดบันทึก มีการพูดต่อๆกันมา บอกเล่าต่อๆกันมา จนเวลาผ่านไป ถ้าดิฉันจำตัวเลขไม่ผิดก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีหรือมากกว่านั้น ถึงได้มีการจดบันทึกคำสอน เป็นตัวหนังสือภาษาต่างๆ มหัศจรรย์มากนะ มีคงมีบ้าง คงมีบ้าง ที่การจดจำอาจจะมีการตกหล่น แต่หลักใหญ่ใจความเนี่ยอยู่ครบถ้วน ทำไมถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่า อย่างคำสอนในอริยสัจสี่ เรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ และหนทาง สู่การดับทุกข์ เมื่อเราได้พิจารณา และนำไปปฏิบัติ และได้รับผลมันด้วยตัวเราเอง เราจะพบว่ามันคือจริงที่สุด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปี คำพูดนี้ก็ยังคงเป็นความจริง อริยสัจ สัจจะคือความจริง อริยะคือความประเสริฐ ความประเสริฐที่จริงแท้แน่นอน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน มันก็คือจริง นี่คืออริยสัจ ที่มีสี่ข้อ ดิฉันพบกับตัวเอง ว่า พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เรารู้ว่าทุกข์ไม่ได้ให้เราเอาตัวเข้าไปเป็นทุกข์ คำพูดนี้ฟังดูมันง่าย แต่เพื่อนๆค่ะ การทำจริงมันไม่ได้ง่ายนะคะ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติอย่างถูกต้อง เราจะแยกยังไงคะ ว่าให้เราเห็นทุกข์ แต่ไม่ให้เราเป็นทุกข์ แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ ที่มีเหตุ มาจาก ความอยาก คือกามตัณหา ภาวะตัณหา และวิภาวะตัณหา อยากอะไร ความอยาก อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ นี่ก็สิ้นปีแล้ว ปีหน้าก็ออกรุ่นใหม่แล้ว ทุกอย่าง โอ้มันน่าสนใจมาก มันทำได้มากกว่าเดิม ซึ่งมันปกติอยู่แล้ว ของใหม่มันต้องมีออปชันที่มากกว่าเดิม เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า อยากได้ มันต้องดีกว่าเดิม ถ่ายรูปสวยกว่าเดิม เสียงเพราะกว่าเดิม จิตเราก็ปรุงแต่งไป ตามเหตุปัจจัย นี่คือความอยาก อยากได้เสื้อใหม่ หาเหตุผลร้อยแปดพันเก้าเพื่อจะสนับสนุนความอยากของเรา อยากได้ อยากได้นั่นอยากได้โน่น และถ้าความอยากนั้นไม่ได้รับการตอบสนอง ตอบสนอง เราก็จะ เป็นทุกข์ ส่วนจะทุกข์มากทุกข์น้อยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคน ว่าจะปรุงแต่งมากน้อยแค่ไหน บางคนอยากได้ชุดใหม่เพราะว่า มีเพื่อนกลุ่มหนึ่ง และเพื่อนกลุ่มเนี้ย ชอบไปเที่ยวคาเฟ่ แล้วไปแต่ละครั้งก็จะแต่งตัวแข่งกัน เรารู้สึกว่าไม่ได้ เราต้องมีชุดใหม่ เราต้องมีของใหม่ เพื่อใส่ไปถ่ายรูปกับเพื่อน เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ที่ดิฉันเล่าเนี่ย มันเกิดขึ้นกับดิฉันมาแล้ว บางคนที่เขาปฏิบัติ แล้วเขาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ เขาอาจจะบอกว่า เอามาทำไม ของเก่าก็ยังมี ยังใส่ไม่หมด ถ้าเรายังไม่ได้ปฏิบัติจนเข้าใจด้วยตัวเราเอง ว่าของเก่าก็มีแล้ว เอามาทำไม มันสิ้นเปลือง ยากนะคะ ใครพูดยังไงก็ยาก ได้แต่ฟัง แต่มันก็เถียงอยู่ข้างในใจเรา ก็เราอยากได้ไง เคยมีครั้งหนึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่ง ดิฉันเนี่ยเจอเรื่องราวที่ค่อนข้างรุนแรง เพื่อนคนนี้ก็รู้จักกันมานานแล้วแหละ ก็บอกกับดิฉันว่า ปล่อยวางสิเธอน่ะ ปล่อยวางจะไปคิดอะไรเยอะแยะ ณ วันที่เรายังไม่เข้าใจคำว่าปล่อยวาง เราก็เถียงเพื่อนเลยว่า จะมาให้ฉันวางได้ยังไง ฉันไม่ได้แบกข้าวสารมานะ แต่แบกข้าวสารน่ะ บอกให้ฉันวางน่ะ ฉันก็วางได้ แต่เรื่องที่มันอยู่ในใจจะวางยังไง วันที่เราไม่เข้าใจ วันที่เราไม่สัมผัสทุกอย่างด้วยตัวเราเองจากการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังอะ เราจะไม่เข้าใจ และเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาสอนเรา ยิ่งเราปฏิบัติมาก มันก็ยิ่งมีมีเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาสอนเรามาก ในเหตุแห่งทุกข์เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันก็คือยังเป็นความจริง ดิฉันน่ะซาบซึ้ง ถ้ามีใครสักคนมาสอนธรรม และชี้ช่องทางให้เราลงสู่ภาคปฏิบัติได้ เพื่อนๆรู้ไหมว่า ธรรมะเนี่ย เราฟังเราอ่าน มันก็เป็นธรรมะของคนอื่น คนที่มาบรรยายธรรม และยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง การกระทำ คำพูด กิริยาท่าทางต่างๆ เราจะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าคนคนนั้นมีธรรม เราลองย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล บางคนได้อ่านพระไตรปิฎก ได้ฟังเรื่องราวต่างๆ มีคนหนึ่ง ฟังธรรม ประโยคเดียว สำเร็จอรหันต์ เราฟังแล้วเราอาจจะบอกว่า เหลือเชื่อไปไหม มันใช่ไหม ในพระไตรปิฎกเนี่ย มีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย เกิดขึ้นแบบนี้ แล้วเรารู้ได้ยังไงคะ ว่าคนคนนั้นสำเร็จขั้นไหน สำเร็จ เอ่อ ขั้นโสดาบัน สกิทาคา อนาคามี หรือพระอรหันต์ เรารู้ได้ยังไง มันมีเครื่องวัดอะไร มันมีเครื่องมาจิ้มที่ตัวคนคนนั้น แล้วก็บอกว่าคนนี้สำเร็จอรหันต์แล้ว คนนี้สำเร็จระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้แล้ว ดิฉันฟังคำบรรยายในพระสูตรหนึ่ง ในพระไตรปิฎก ที่บอกว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งมาถามพระพุทธเจ้า คือชายหนุ่มคนนี้มาฟังธรรมอย่างสม่ำเสมอ และมีอยู่วันหนึ่งมาเร็ว และพระพุทธองค์เนี่ยประทับอยู่พระองค์เดียว ก็เข้าไปถาม ถามว่า คนที่มาฟังธรรมเนี่ยเยอะแยะมากมาย มากันทุกวัน แล้วตัวเองเนี่ย ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็มาทุกวัน เห็นความแตกต่างของคนที่มาฟังธรรม จากสมณโคดม บางคนก็สำเร็จเป็นโสดาบัน บางคนก็เป็นสกิทาคา บางคนก็สำเร็จเป็นอนาคามี บางคนก็สำเร็จพระอรหันต์ ในคำในพระสูตรนี้ได้กล่าวต่อไปว่า ชายหนุ่มคนนี้ก็บอกว่า สังเกตได้จาก สังเกตได้จากคำพูด กิริยาท่าทาง และการกระทำของคนนั้นๆ คำพูดตรงเนี้ย มันหมายถึงอะไร มันสื่อไปถึงอะไร เพราะฉะนั้นคนที่บรรยายธรรม แล้วมีกิริยาก้าวร้าว แต่อ้างว่าจะบรรยายธรรม ให้ตรงกับคนรุ่นใหม่ ดิฉันว่าก้าวแรกก็พลาดแล้วนะคะ ในความคิดของดิฉันว่า ถ้าคุณเอากริยาแบบนี้ไปใส่แบบนี้ แล้วถ้าเขาเชื่อ แล้วเขาทำแบบคุณ เขามีกริยาก้าวร้าว หรือไม่สุภาพ ไม่เรียบร้อย คุณจะไปแก้ยังไงในอนาคต ถ้าเขาเชื่อคุณไปแล้ว มันไม่ได้ง่ายนะคะ ต่อให้คุณเทศนาธรรมจนคอแตกคอแห้ง มันก็ไม่ได้ง่ายที่จะทำให้คนเข้าใจธรรม ดิฉันเนี่ยมีลูกชายวัยรุ่น ก็อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก่อนหน้าที่เราจะไปปฏิบัติธรรม หรือเราเคยไปปฏิบัติธรรมที่อื่นๆมาเนี่ย คือด้วยความที่เราเป็นคนเจ้าระเบียบ คือเห็นอะไรก็ต้องเป๊ะ เป๊ะ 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 ถ้าไม่เป๊ะ เราก็จะบอก บอกซ้ำๆจนกลายเป็นบ่น บ่นมากๆก็กลายเป็นมีปัญหา มีปัญหามากๆก็กลายเป็นทะเลาะ นี่เราปฏิบัติธรรม หรือเราฟังธรรมมาตลอดนะ แต่นิสัยเราก็ยังเหมือนเดิม เมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆ เราก็ยังอารมณ์โมโห ไม่สบอารมณ์ก็ยังบ่นอยู่ ลูกชายพูดว่า แม่อย่าบอกนะ ว่าการไปวัด การไปปฏิบัติธรรมมันดี เพราะแม่ก็เหมือนเดิม ฟังตอนนั้นโมโหนะ แต่เมื่อย้อนกลับไปฟังคำพูดนี้ เรายอมรับเลยว่ามันจริง คือถ้าเราแค่ไปฟัง ไปอ่าน แต่ไม่ทำ ไม่ปฏิบัติ ไม่เดินตามเส้นนั้นจริงๆ ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นก้าวอะไรยังไง แล้วจะต้องเดินต่อไปยังไง จะต้องทรงตัวให้อยู่ในลู่ในทางนี้ยังไง โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง นิสัยที่มันเกาะเกี่ยวเราอะมานาน มันยากนะคะ แต่ดิฉันโชคดี โชคดีมากๆที่เจอครูบาอาจารย์ ที่สอนธรรมอย่างถูกต้อง และให้เราเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ครูบาอาจารย์บอกเสมอว่า เราเหมือนต้นกล้าธรรมนะ ต้นกล้าธรรมเล็กๆ เราต้องเติมปุ๋ยเติมน้ำ โดยการทำสม่ำเสมอ และต้นกล้าของเราเนี่ยต้องล้อมรั้วเอาไว้ เพื่อไม่ให้สัตว์มาแทะ แกะมาแทะกินต้นกล้าของเราไป ถ้าเกิดเราไม่ล้อมรั้วไว้ ถ้ามีสัตว์มาแทะ ต้นกล้าธรรมก็จะตาย เราก็ต้องปลูกกล้าธรรมใหม่ นัยยะที่อาจารย์สอนก็คือว่าเราต้องรดน้ำเช้าเย็นก็คือปฏิบัติกลับมาแล้วก็ปฏิบัติเช้าปฏิบัติเย็น ต้องล้อมรั้วก็หมายความว่า อย่าไปบรรยายธรรมในสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่ ถ้าเรายังไม่ได้พบเจอสิ่งนั้นหรือผลลัพธ์สิ่งนั้นด้วยตัวเราเอง และการบรรยายธรรม สิ่งสำคัญที่อาจารย์สอนเสมอว่า ละตัวตน อย่ามีอัตตา เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งชี้วัดว่าคนคนนั้นเป็นคนมีธรรมจริงหรือไม่ มันง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณสั่ง ดิฉันฟังคนบรรยายธรรมคนหนึ่ง เขาพูดว่า มีคนมาถามเขาว่า เนี่ย หนูว่ามีเรื่องเครียดมากเลย แล้วหนูก็คิดต่างๆนานาจนกระทั่งแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนบรรยายธรรมคนนี้ก็ตอบว่า แล้วคิดทำไม มึงจะคิดไปทำไม แล้วทำไมไม่หยุดคิด ถ้าเป็นดิฉัน ตอนที่ยังไม่เข้าใจธรรม ดิฉันจะตอบว่า อาจารย์คะ หนูไม่ได้เปิดก๊อกน้ำอยู่นะคะ ที่อยู่ๆจะให้หนูเดินไปปิด แล้วก็บอกว่าหยุดคิดได้ การที่เราปรุงแต่ง มันมีเหตุและปัจจัย มันมีสัญญาเดิม มันมีสังขารใหม่ เราจะทำยังไงให้เราหยุดสังขารใหม่ และจัดการกับสังขารเดิม เพื่อให้สังขารใหม่กับสังขารเก่ามันไม่มาเจอกัน แล้วมันก่อตัวกลายเป็นสัญญาก้อนใหญ่ๆ พอเจอเรื่องใหม่ สัญญาก้อนใหญ่มันก็จะแสดงตัว เพื่อไปรวมตัวกับสัญญาใหม่ แล้วมันก็แสดงเวทนาออกมา ถ้าไม่ได้ทำขบวนการเหล่านี้ คุณจะสั่งให้หยุดยังไงคะ ดิฉันพบเจอเรื่องตัวเอง เรื่องต่างๆแบบนี้มา และปฏิบัติกับอาจารย์ ซึ่งอาจารย์สอนเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งพอเราได้ลงมือเดินทาง และทำอย่างถูกต้อง เพื่อนๆ ธรรมะพระพุทธเจ้า มันสามารถช่วยเราได้จริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณพระพุทธองค์ที่ทรงมีคำสอนดีๆ มีเส้นทางให้เราได้เดิน อย่างน้อยสิ่งที่ดิฉันเปลี่ยนแปลงจากผลลัพธ์ในปัจจุบันก็คือ ลูกชายที่เคยบอกเคยว่า ปัจจุบันนี้เขาก็ยอมรับว่า แม่ได้เปลี่ยนแปลง ให้เขาเห็นได้ชัดขึ้น นี่คือผลของธรรมะที่ดิฉันได้รับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัน เข้ามาคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีแต่ความสุข ความสงบที่แท้จริง ขอบคุณนะคะ